ครับสวัสดีครับวันนี้ผมที่มา ตกแต่งบอนไซของผมครับหลังจากที่ยกรากไว้แล้ว แล้วก็ผ่านการยกมา ได้นานพอสมควรแล้วที่นี่ว่าผม เปลี่ยนที่แรกมันเป็นกระถางปลูกสีดำๆครับ ผมมาเปลี่ยนออกเป็น เป็นไอ้วัสดุที่เขาใส่พวกขนมเค้ก เตี้ยๆต่ำๆแต่ว่าผมจะมาใส่วิธี เลี้ยงด้วยน้ำใส่ถาดครับ เอาน้ำเลี้ยงแบบนี้ครับ แล้วทีนี้ว่า ผมก็จะมาเอารากเพิ่มอีกคือ เอาผ้าพันครับผ้าพันผ้าห่อครับผม เอาเพิ่มอีกครับ เอาผ้าพันผ้าห่อเอาครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิ ตกแต่งรากฝอยออกก่อนครับ รากที่ว่าบ่มีความจำเป็นผมจะเอาออกครับ ก็วิอันแนวตัดรากก็คือมีดครับกรรไกรครับ เขาตัดแล้วเขาก็ถิ่มลงนี้ก็ได้ครับบ่ต้องไปทางอื่นลุกย่างให้ไกลให้เมื่อยครับ นี่ครับ อันใดว่าจำเป็นเขาตัดออกได้เลยครับ เขาอยากโชว์รากที่ให้เขายืนแบบ เบิ่งแบบสะอาดตานะครับผม เอาค่อยๆตัดไปครับ อันข้างใดตัดบ่ได้อย่าฝ่าไปฝืนครับหมุนเอาครับ หมุนหาทิศทางเอาครับผม จังซี่ครับพอดีในนี้ที่แรกตัดบ่ได้เขาก็ตัดได้ครับหมุนหาทิศทางเอาใจเย็นครับ เพราะว่าราก จังซี่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนว่าจะเป็นตาไหวบ่ อันใดบ่ถึงเนี่ยผมก็จะเอาออกไปเลยเด้อครับ นี่จังซี่ผมเอาออกเลยครับ นี่ ตัดให้ได้เหียนได้จำที่สุดครับ ให้มันได้คือเขามองไปให้มันสะอาดตานะครับผม การที่ว่ามาตัดรากฝอยออกคือต้องการให้มันสะอาดตาเดี๋ยวเบิ่งมันทะลุปูโป่งครับ นี่ครับ สองปีกว่าคือกันครับ จะตัดออกให้ได้หลายที่สุดคือ เขาจะมองเบิ่งสวยงามครับ หรือว่าต่อไปเขาจะเอาหญ้าหรือเอา อิหยังมาปลูกใต้ท้องเขานี่เฮ็ดก็ให้มันได้เฮ็ดได้ครับผม นี่ครับตัดออกเลยครับ เห็นอยู่เนาะ นี่เฮาตัดออกเลยสิเลยครับ ว่ามีผลกระทบหยังเพราะว่าเป็นรากฝอยน้อยๆอยู่ข้างใต้ฟังเลยจากนี้ลงไปทั้งดินน่ะ ก็อีกบ่น้อยครับผม บ่กังวลบ่ต้องไปย้านว่าจะตายหรือบ่ตายครับ เลยลงนี้มากก็มีอีกครับผม คือต้องการโชว์เขาเขาต้องการโชว์รากครับ ผมบ่ได้จัดระเบียบเลยครับผมโซ่ไว้แบบธรรมชาติเลย บ่ได้จัดระเบียบครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกเพราะว่ารากมันบ่หลายผมมายกเทื่อที่สองครับนี่ อันนี้บ่ถึงก็ตัดออกเลยครับ นี่ครับตัดออกเลย จะเอาเฉพาะอันถึงดินไว้ครับ เอาเฉพาะอันถึงดินไว้ คอยตัดคอยเล่มไปครับใจเย็นเมื่อไหร่บ่มีงาน ปลดปล่อย นี่ครับบอกเลยจังซี่ครับนี่ เขาบ่ได้เขาบ่ได้มันบ่ถึงดินอยู่แล้วครับเขาเอาไว้มันก็แห้งตายครับ หมู่นี้ จังซี่จังซี่ยังมีสิทธิ์รอดกว่านี่ครับนี่จังกรณีจังซี่ผม ผมแทงลงจังซี่ก็ได้ครับนี่ เนี่ย เนี่ยแทงลงจังซี่ก็ยังมีสิทธิ์รอดกว่าครับ มันก็จะเอาไว้จังซี่ครับนี่ ยังมีสิทธิ์รอดครับ บาดนี้เขาสู้หน้าแล้งเนี่ย พวกรากพวกหยังนี่ จะเดินช้าลงเด้อครับเด้อบาดนี้ คนที่เพิ่นปลูกบอนไซ ชมรมนำกันนี่เพิ่นจะรู้ครับ คันเขาหน้าแล้งนี่รากจะช้าลงครับ แต่คันสิบ่ให้ช้า เฮาก็บ่ต้องใช้วิธีเอาตั้งไว้กับดินแล้วรดน้ำครับเฮ็ดคือผมนี่ครับนี่ กระถางปลูกครับ กระถางปลูก คือรอเลี้ยงให้น้ำถึงๆไว้ตลอดครับ อ้าว อันใดบ่ฮอดตัดออกครับ นี่เลยครับ อันนี้โมเมนต์บักพร้าวโยกนะครับ ไอ้ข้างล่างโยกครับ <laughs> อ้าว อันนี้ก็เสร็จสิ้นครับ เปลี่ยนกระถางรูปแบบใหม่เพื่ออาจจะโชว์ครับผม ก็เลยต้องเฮ็ดจังซี่ครับนี่ครับ ครับ เลยครับ ลากครับ ก็ จะเอาตั้งอีกจักหน่อยก็ได้ครับ เดี๋ยวไปหาเนี่ยมาคล้องเอาครับ นี่ครับ นี่เลย ครับ อ่ะ โอเคเนาะ มื้อนี้มาเปลี่ยนกระถาง รูปแบบใหม่ แล้วก็ตัดแต่งรากฝอยเพื่อจะโชว์รากครับ เพราะว่าใบได้ใบจริงแล้วเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะฝากและจบไปสำนีก่อนครับ เบิ่งแล้วถูกอกถูกใจพอใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับ ช่อง ประภาสบอนไซมะพร้าวครับ สวัสดีครับ